แล้วก็จะมียันนะปัดตลอดอ่านี่สำคัญคือเคล็ดลับนะปัดตลอด ปัดทุกสิ่งทุกอย่างปัดไปนี่คือคือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และโดยเฉพาะอักขระเลขยันต์ต่างนาเนี่ยโยมจะเห็นได้ชัดมีความหมายทั้งทั้งนั้นครับ มีตั้งแต่ยัน มงกุฎพุทธเจ้าอย่างเงี้ยชื่อก็บอกอยู่แล้วอะมงกุฎพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ก็ซึ่งเป็น มงกุฎพุทธเจ้าอ่ะมันก็สูงสุดอยู่แล้วในการทำแล้วก็มียัน อักขระ ยันครูของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณซึ่งอาตมาได้ใช้ยันครูเนี่ยมาโดยตลอดจะมียันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับแล้วก็จะมียันนะปัดตลอดอ่านี่สำคัญคือเคล็ดลับนะปัดตลอด ปัดทุกสิ่งทุกอย่างปัดไปนี่คือคือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ นะอดทน เห็นไหมฮะมีนะมาตลอดมีนะอดทน นะอดทนนี้เพื่ออะไรพูดง่ายเราใช้หลักธรรมในการสอนคนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีนะอดทนเพื่ออะไรให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่เราเจอต่างๆนานาแล้วโดยเฉพาะในการใช้สติในการดำเนินชีวิตนั่นเอง แล้วมาจบสุดท้ายด้วย ยันธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟนี่คือการเรียกธาตุทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นี่สำคัญแล้วมาจบสุดท้ายด้วยองค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งญาติโยมก็จะรู้อยู่แล้วว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ที่ปัดปัด ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคภัยที่คนได้มาร่วมกันสวด นานๆจะมีปรากฏการณ์เสาห้าสักครั้งหนึ่งเพราะนั้นวัดไผ่ล้อมก็จะทำพิธีเจริญพุทธมนต์ครับ เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจณสถานที่แห่งนี้หน้าองค์พระพุทธเมตตาประทานพรโดยยึดมั่นถือมั่นต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือองค์พระพุทธเมตตาประทานพรนั่นเองและโดยเฉพาะอย่างที่ออกนะฮะไม่ไม่ไม่กี่ตังค์หรอกครับต้องบอกแล้วไม่ไม่กี่บาทนะครับ คือราคาจับต้องได้โดยที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยนำไป แล้วโดยเฉพาะที่สำคัญญาติโยมไม่มีงานทำฮะ อาตมาก็กระจาย ไปให้ญาติโยมที่เย็บ เย็บปักถักร้อยเป็นตามหมู่บ้านต่างๆได้ช่วยกันในการที่นะที่จะให้ญาติโยมนั้นมาเย็บ นะครับแล้วถึงจะมาเป็นหน้ากากที่สำคัญนี้ได้ต้องผ่านมาด้วยความปราณีตและก็ถูกสุขอนามัย
ในความรู้สึกหนูนะคะคิดว่าเขาก็เป็นอีกทางหนึ่งที่แบบว่าช่วย ชาวบ้านเพราะว่าวัดนี่ก็คือเหมือนแบบว่า ชาวบ้านอะไรก็คิดถึงวัดก่อนอะแต่ถ้าวัดช่วยชาวบ้านอีกก็ทำ ยังไงอะ <chuckles> ก็มันก็ดีขึ้นนะคะ
หรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะสำหรับหนูอะหนูว่าแล้วแต่ความเชื่อค่ะบางคนเขาก็ใส่แล้วเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นบางคน ใส่แมสนี่อาจจะไม่เคยใส่แต่ถ้าพระบอกอะเขาอาจจะเชื่อเขาอาจจะใส่เพิ่มมากขึ้นก็ได้ค่ะ